คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ Get Start นะครับ Get Start เสร็จทีนี้เขาจะให้สแกน QR code เอามาจากไหนที่ตัวด้านหน้าตัวเราเตอร์เลย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแนะนำการตั้งค่าโดยแอปพลิเคชันนะครับกับ Orbi RBK752 นะครับ AX4200 นั่นเองนะครับจะเป็นรุ่นรองลงมาจากตัว RBK 852 ที่เป็น AX 6000 จริงๆ ก็การตั้งค่าเหมือนกันแหละนะครับ วันนี้เรามาทบทวนและการวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆ โดยแอปพลิเคชันของ Orbi นะครับผมทำง่ายขนาดไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆ กันเลยนะครับผมตรงนี้ก็อย่างอื่นไม่ใช่อย่างอื่นก่อนอื่นนะครับเตรียมสมาร์ทโฟนแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Orbi ขึ้นมานั่นเองตัวนี้จะเป็น Android นะครับ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นั่นเองพอโหลดมาเสร็จปุ๊บก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเชื่อมต่อตัวเราเตอร์ก่อนนะครับนี่ตัว Orbi ตัวเราเตอร์แล้วก็ Satellite ตัวนี้ตัว RBK752 นะครับ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วแน่นอนครับเขาก็จะถามว่า New System Setup นะครับหรือว่าจะ Connect ผ่านพอดีผมเคยเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์อื่นๆของ Netgear ไว้นะตรงนี้ก็ดูที่ New System Setup เลยคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ Get Start นะครับ Get Start เสร็จทีนี้เขาจะให้สแกน QR code เอามาจากไหนที่ตัวด้านหน้าตัวเราเตอร์เลยย้ำว่าที่ตัวเราเตอร์นะครับจะมีตัวพลาสติกเนี่ยแล้วก็จะมี QR code ติดอยู่เราสแกนที่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ continue เลย นะครับ แล้วก็กด continue ไปเรื่อยๆเขาก็จะแนะนำเป็น step 1ทำอะไร step 2ทำอะไรนะครับให้เสียบปลั๊กให้เปิดโมเด็มให้อะไรก็แล้วแต่ให้เชื่อมต่อด้วยสายแลนนะครับอ๋อนิดนึงนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อสายแลนก่อนนะครับสายแลนทีนี้คือเชื่อมมาจากไหนจากโมเด็มไฟเบอร์ของผู้ให้บริการนั่นเองนะครับเสียบสายแลนแล้วก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับ แล้วก็กด continue ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีแนะนำตั้งจุดวางตำแหน่งของตัวเราเตอร์แล้วก็ satellite ยังไง ก็ next ไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนที่อาจจะต้องรอนิดนึงแอปพลิเคชันจะทำการตรวจสอบทั้งเจ้าตัวเราเตอร์แล้วก็เจ้าตัว satellite นะครับก็รอสักครู่หนึ่ง
A few minutes later.
นิดนึงนะครับ ตัว satellite เนี่ยเราเสียบปลั๊กไว้เลยก็ได้เพราะว่าตัวเจ้าตัวแพ็กเกจที่มาในกล่องเนี่ยพอเราเสียบปลั๊กไว้ทั้งคู่เนี่ยจริงๆมันจะแทบจะถูกตั้งค่ามาให้เชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็เสียบปลั๊กไว้เลยทั้ง2ตัวทั้งเราเตอร์ satellite นะครับวางไว้ข้างๆกันก่อนก็ได้ยังไม่จำเป็นจะต้องไปวางตรงจุดที่เราจะใช้งานจริงนะครับตรงนี้ก็เจอตัว satellite ด้วยอีกหนึ่งอย่างที่ให้วางอยู่ข้างกันก่อนเนี่ยมันจะได้เชื่อมต่อกันได้แล้วก็มันจะมีขั้นตอนที่ว่าจะต้องอัปเกรดเฟิร์มแวร์เนี่ยครับก็จะทำให้อยู่สัญญาณเรียกว่าสัญญาณรับกันได้ดีนั่นเอง Next ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่เราจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ให้เป็นชื่อที่เราต้องการนะครับ ผมขอใส่ at เข้าไปแค่ตัวเดียวแล้วกันเนาะ นะ password ผมไม่เปลี่ยนเอาตามนี้ แล้วก็ next ตรงนี้ เป็นการตั้งค่าในส่วนของเขาเรียกว่าหน้าล็อกอินเพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่าด้วยเว็บเบราว์เซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ จะคนละแบบกับเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เราตั้งชื่อ Wi-Fi หน้านี้เราจะตั้งนะครับ username กับ password ที่ จะเข้าไปในหน้าการตั้งค่าเราเตอร์ด้วยเบราว์เซอร์คือบางคนอาจจะต่อสายแลนเข้ากับเครื่องคอมนะครับ คือตั้งค่าด้วยแอปพลิเคชันแบบนี้ก็ได้ แต่ฟีเจอร์พวกที่เป็น Advanced เนี่ยจริงๆจะต้องตั้งค่าด้วยการใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเข้าไปเปิดเบราว์เซอร์หรือว่าจริงๆใช้มือถือเข้าไปเปิดเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับนะเพียงแต่ว่าในมือถือมันอาจจะเป็นจอเล็กสักนิดนึง แล้วก็ password ก็ตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับค่า default จริงๆจะเป็นคำว่า password แต่เขาจะบังคับให้เปลี่ยนนะกด next ไปเลย แล้วก็ตั้ง คำถามการลืม password นะครับ อยากจะตั้งอะไรก็ตั้งได้เลย ใส่คำตอบอะไรก็จำไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเกิดเราลืม password จริงๆ ก็ต้องมากรอกตรงนี้นั่นแหละ แต่ถามว่าจำไม่ได้จริงๆทำไม reset ครับ reset ได้ก็สามารถที่จะเขาเรียกพอ reset เสร็จเนี่ยก็จะกลับไปสู่ เหมือนเราแกะกล่องขึ้นมาใหม่ๆเลย ก็ตั้งค่าใหม่แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองโอเค ระหว่างนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งค่า Wi-Fi password แล้วก็รวมถึงหน้า login แล้วเนี่ยนะครับ เจ้าตัวอุปกรณ์ก็จะทำการแค่เรียกว่า save แล้วก็ reboot อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าสังเกตดูในมือถือเนี่ยจะยังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ แต่สักพักก็จะหลุดไปนะยังเป็น Orbi 79 อยู่เห็นไหมครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม
A few minutes later.
ตอนนี้ก็นะครับ reboot กลับมาแล้ว สังเกตตรงนี้ดี connect to Orbi Wi-Fi เขาจะบอกว่าให้เราไปเชื่อมต่ออีกที แล้วก็จะบอก password ที่เราอาจจะคือบางท่านอาจจะแก้ไขไปสังเกตชื่อ Wi-Fi นะครับ จะมีตัว at sign นำหน้าขึ้นมาจากที่ผมแก้ไปเมื่อสักครู่นี้ ฉะนั้นเราก็จะไปเชื่อมต่อ NOIS YPOTATO 889 ในอีกทีหนึ่ง โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็กลับไปที่หน้านี้นะครับ เพื่อที่จะบอกว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ก็มีขึ้นมาให้เรากด continue ก็กดไปเลย แล้วก็ checking new firmware นะครับ
A few minutes later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็มีตัวซอฟต์แวร์สำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่นั่นเอง แล้วก็กดอัปเดตเข้าไปเลยตรงนี้ ระหว่างนี้ก็รออีก 2 นาทีเช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งนะครับอดใจนิดเดียว จริงๆ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ที่จะเขาเรียกว่า อยู่ในการตั้งค่าเมื่อเราเปิดกล่องขึ้นมาใหม่เลย ครั้งต่อไปต่อให้เราเขาเรียกว่ากดรีเซ็ตอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ก็มันคือซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเขาเรียกว่าอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องมาอัปเดตเฟิร์มแวร์อีก ยกเว้นว่าอนาคตนะครับมีซอฟต์แวร์อะไรเข้ามาใหม่นะครับ ก็เวลาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวอุปกรณ์ก็จะไปตรวจสอบซอฟต์แวร์นะครับบนระบบของ Netgear เองว่ามีอุปกรณ์รุ่นนี้มีซอฟต์แวร์อะไรอัปเดตใหม่ๆมาแก้ไขหรือว่ามาเพิ่มฟีเจอร์อะไรไหมก็จะมีการอัปเดตอีกรอบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตซอฟต์แวร์สักครู่หนึ่งนะครับ2 นาที
A few minutes later.
เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวรอสักครู่สังเกตอีกนิดนึงนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจริงๆจะมีไฟกระพริบติดวาบๆขาวๆแต่ว่าตอนนี้เขาติดค้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตัว satellite กำลังกระพริบอยู่ผมอธิบายสถานะนิดนึงนะครับ มันจะมีไฟด้านล่างเนี่ยนะครับที่กระพริบกระพริบอยู่นะครับ เมื่อตัวอุปกรณ์ connect ต่อเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตัวเราเตอร์เดี๋ยวจะมีไฟสีขาวติดค้างอยู่ด้านล่างนะครับ สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะหายไป แต่ถ้าอยู่ดีไฟเกิดมีสีชมพูขึ้นมาเนี่ยนะครับ นั่นคืออินเทอร์เน็ตมันหลุดไป เช่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ตัว satellite เมื่อ reboot กลับขึ้นมาเสร็จสักพักหนึ่งจะตรวจสอบว่ามีตัวเราเตอร์อยู่ในเขาเรียกว่า area ที่จะไปเชื่อมต่อกันได้หรือเปล่า ถ้าหลังจากเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไฟตรงนี้จะกลายเป็นสีฟ้านั่นเองโอเค ตอนนี้แอปพลิเคชัน นะครับ ก็ให้พร้อมให้กด continue อัปเดต success เรียบร้อยแล้วก็กด next นะครับ up and running นะ อย่างที่บอกก็คือเรียบร้อยแล้ว คือขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่เขาเรียกว่าเป็นในส่วนของอัปเดตซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ RBK 752 Wi-Fi 6 นะครับ AX 4200 Meg นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าแดชบอร์ด ตัว แอปพลิเคชันของ Orbi นะครับผม ก็มีแจ้งว่าอินเทอร์เน็ตออนไลน์เรียบร้อย แล้วก็มี satellite ต่ออยู่ 1 ตัว นี่เห็นไหมฮะ จะเป็นไฟสีฟ้าๆติดแบบนี้ นั่นก็คือตัว satellite เนี่ยเชื่อมต่อกับตัว เราเตอร์ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตใช้งาน เดี๋ยวลอง มีฟีเจอร์ Test Speed ตรงนี้ แต่ Test Speed ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Test Speed ในส่วนของตัวเราเตอร์เชื่อมต่อไปยังผู้ให้บริการคือตัวโมเด็มไฟเบอร์นั่นเองนะครับว่ามี speed มาเท่าไหร่ นะโอเค อัปโหลดขึ้นไป200 กว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ test ฝั่ง ดาวน์โหลดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็900 กว่า อันนี้คือผ่านสายแลนนะครับ ไม่ใช่ Wi-Fi นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi ก็จะขึ้นอยู่กับมือถือแหละว่ามือถือที่เราใช้งานเนี่ยนะครับ มีตัวรับสัญญาณเป็น Wi-Fi 6 ไหม หรือว่าถ้าเป็น Wi-Fi เวอร์ชันก่อน หรือว่า รุ่นที่อาจจะเก่าลงไปหน่อยเนี่ย speed ก็จะได้ตามสเปคของตัวรับสัญญาณในมือถือนั้นๆนะครับ Test speed นิดนึง อันนี้อีกหนึ่งอย่าง น่าจะรู้จักกันดีตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ Speed Test นะครับ ก็ขึ้นไป 600 700 เลยทีเดียวนะครับ นะครับ อันนี้ตัว AX 4200 ตัว RBK 852 คือจริงๆตัวนี้ก็ถ้าการ์ดรับแล้วก็อยู่ใน เขาเรียกว่าพื้นที่รับสัญญาณได้ดีอยู่แล้วเนี่ย speed ก็จะขึ้นไปค่อนข้างจะสูงแหละ700 800 คือทำได้เลย นะครับผมตัวนี้เราอาจจะมีการใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์ทำนู่นทำนี่อยู่นะครับ ก็ speed ขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ ตัวนี้ RBK 752เรียบร้อย นะฮะ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ ตั้งค่าในส่วนของ Orbi ก็นำไปใช้ตั้งค่ารุ่นอื่นๆได้นะครับผมถ้าใครมีปัญหามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้หรือสามารถจะ inbox มาสอบถามได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ LINE แอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ